สวัสดีครับเชฟโจครับ วันนี้มีเมนู ฮันนี่พุดดิ้งเจลลี่มาให้ลองทำกันครับ เมนูนี้เป็นขนมที่ทำง่ายๆนะครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้เตาอบเลย องค์ประกอบจะมีทั้งหมด สาม ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือจะเป็นพุดดิ้งนมน้ำผึ้งนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีความนุ่มแล้วก็หอมละมุนน้ำผึ้งมากครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือจะเป็นวิปครีมรสน้ำผึ้ง ตัวนี้ก็จะให้ความหอมมันแล้วก็กลมกล่อมนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งสุดท้ายเลยก็คือจะเป็นวุ้นคาราจีแนนะครับฮันนี่เจลลี่ ตัวนี้เนี่ยมีความหอมแล้วก็สะดวกในการใช้งานมาก สามารถใช้ทำทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมได้เลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเชฟมีเมนู ฮันนี่ไอซ์สเปนเนอร์มาให้ทำกันด้วยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องดื่มรสกาแฟที่ top ด้วยโฟมน้ำผึ้งนะครับ รับรองว่าสูตรนี้เนี่ยมีความหอมแล้วก็อร่อยกลมกล่อมเข้ากันมากเลย ทานคู่กันยิ่งดีเลยนะครับผม ใครที่เปิดคาเฟ่อยู่เมนูนี้ห้ามพลาดเลยนะครับผม ซึ่งองค์ประกอบหลักที่เชฟใช้ทำเมนูในวันนี้ก็คือน้ำผึ้งดอกลำไยเกรดพรีเมียมตาบีเลิฟนะครับผม และฮันนี่เจลลี่ท็อปปิ้งนะครับ จะมีเทคนิคยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำส่วนที่เป็นฮันนี่พุดดิ้งกันก่อนนะครับผมส่วนผสมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นผงวุ้นกับส่วนที่เป็นนมนะครับ เริ่มจากส่วนแรกก่อนก็คือใช้น้ำเปล่า เทลงหม้อไปก่อนเลย จากนั้นตามด้วยผงวุ้นครับ ใส่ลงไปให้เขาจมน้ำให้หมดนะครับ พักส่วนผสมส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะครับผมประมาณ ห้า นาทีก็ได้ ให้ผงวุ้นเนี่ยเขาดูดน้ำให้เต็มที่ก่อนแล้วเราค่อยนำขึ้นตั้งไฟนะครับ พอครบ ห้า นาทีนะครับ เราก็จะนำขึ้นต้มด้วยไฟกลางนะครับผมไฟกลางคนไปเรื่อยๆนะครับ ต้มจนเดือดเลย ต้องคนตลอดนะครับ ระวังผงวุ้นมันนอนก้นแล้วมันจะไหม้ ตอนนี้ส่วนผสมเดือดนะครับ เราก็หรี่ไฟลง จากนั้นเนี่ยเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าตอนแรกเนี่ยเขาจะขุ่นๆ เราจะต้มจนกว่ามันจะใสนะครับผมก็คือเคี่ยววุ้นใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที จะสังเกตว่าตอนนี้น้ำวุ้นที่ได้นะครับ ก็มีความใสมากขึ้นก็คือสามารถเห็นก้นหม้อได้เลยแบบนี้นะครับ ใสแบบเห็นก้นหม้อแบบนี้เลยนะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ค่อยเติมน้ำตาล คนให้ละลายครับ พอน้ำตาลละลายดีแล้วเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าเราจะได้น้ำวุ้นที่มีลักษณะค่อนข้างใสแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครต้มแล้วไม่ใสเนี่ยวุ้นอาจจะเซตตัวได้ไม่ดีนะครับ เราจะพักส่วนผสมส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะครับผมก็คือวางเอาไว้ก่อน เรามาดูอีกหม้อหนึ่งหม้อนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นนมสด ตามด้วยวิปครีมครับ จากนั้นตามด้วยน้ำผึ้งดอกลำไยเกรดพรีเมียมตาบีเลิฟ ตรงนี้ก็จะช่วยให้พุดดิ้งของเรานะครับผมมีความหอมแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แค่เปิดฝาก็หอมมากๆแล้ว เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนิดนึงนะครับผมเราจะต้มส่วนผสมส่วนนี้ให้เข้ากันนะครับ ก็คือมีนมสดวิปครีมแล้วก็น้ำผึ้งดอกลำไยเกรดพรีเมียมตาบีเลิฟครับ ในส่วนนี้เราจะต้มแค่พอร้อนก็พอนะครับ ไม่ต้องต้มให้เดือด วิธีการสังเกตก็คือเราจะต้องให้ตัวน้ำวุ้นกับตัวนมเนี่ยอุณหภูมิใกล้เคียงกัน อย่าให้สองส่วนนี้มันอุณหภูมิต่างกันเยอะ ไม่งั้นเนี่ยเขาจะแยกตัวนะครับผมก็คือจะแยกชั้นกันแล้วก็จะได้เนื้อสัมผัสที่ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆแล้วก็คือแค่อุ่นก็พอ ส่วนนี้ก็คนนิดนึงนะครับผมให้เขาคลายร้อนมาหน่อย ถ้าใครไม่แน่ใจว่าคลายร้อนเท่าไหร่นะครับให้เอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัด ก็คือได้ให้ได้ประมาณ หกสิบ องศา แบบนี้นะครับใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจนะแบบกะไม่ถูกอย่างเงี้ย ตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบกว่าสังเกตว่ามันก็จะมีควันควันขึ้นมา ถ้าเกิดกะเอาด้วยสายตาก็คือพอมันไม่มีควันเนี่ยก็คือใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าอย่าให้เขาเย็นสนิทนะเดี๋ยวเขาเซ็ตตัว ตัวนมก็เหมือนกันนะครับผมต้มไปเรื่อยๆใครไม่แน่ใจก็เอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัดนะครับ ให้ได้อุณหภูมิประมาณห้าสิบองศาถึงหกสิบองศาก็ได้แล้ว ตอนนี้อุณหภูมิก็ได้ที่นะครับส่วนผสมส่วนนี้ก็หายร้อนแล้วนะครับผมไม่เชิงหายร้อนหรอกอุ่นๆ จากนั้นเนี่ยเราจะนำสองส่วนนี้มาผสมให้เข้ากันนะครับก็คือเทส่วนที่เป็น น้ำวุ้นลงไปส่วนที่เป็นนมอุ่นๆเหมือนกันนะครับอุณหภูมิใกล้เคียงกันนะครับ จากนั้นก็คนให้เขาเข้ากัน ส่วนผสมจะอุ่นๆนะครับผมแล้วก็เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันโดยที่เขาไม่แตกตัวเป็นลิ่มจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะแบ่งใส่ถาดนะครับวันนี้เนี่ยเชฟใช้เป็นลักษณะเหมือนถาดหม้อแกงแบบนี้นะครับผมก็คือขนาด สิบคูณสิบ เซนติเมตรนักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นถาดอื่นๆได้หรือว่าพิมพ์เค้กก็ได้ครับผมก็คือใช้พิมพ์เค้กสอนปอนแปดนิ้วก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัดเป็นลูกเต๋า เดี๋ยวเชฟจะชั่งน้ำหนักนะครับผมก็คือหนึ่งถาดเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมหรือว่าแล้วแต่ขนาดที่นักเรียนต้องการได้เลยถ้าเกิดว่ามีฟองอากาศเยอะนะครับเราใช้กระชอนกรองได้ ก็คือค่อยๆเทไปนะครับ โอเคสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งสูตรเนี่ยได้ประมาณสามถาดนะครับตอนนี้เชฟก็ได้ทั้งหมดสามถาดนะครับเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องแบบนี้เลยก็คือวางเอาไว้ก่อนนะครับผมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีวางไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะครับยังไม่ต้องเข้าตู้เย็นตอนนี้ก็คือวางไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวเขาจะเริ่มเซตตัวนะครับพอเขาเริ่มเซตตัวแล้วเนี่ยเราค่อยนำเข้าตู้เย็นนะครับผมใช้เวลา ให้เขาเซตตัวอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้เราก็แช่ตัว พุดดิ้งของเราได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบอื่นกันก็คือส่วนที่เป็นฮันนี่ครีมนะครับวิธีทำก็ง่ายมากนะครับผมตวงวิปครีมออกมานะครับแบบเย็นจัดๆจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นน้ำผึ้งดอกลำไยเกรดพรีเมียมตาบีเลิฟนะครับตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ หยกอินเตอร์เทรดนะครับผม ความหวานสามารถปรับได้ตามชอบนะน้ำผึ้งตัวนี้ก็คือจะทำให้ครีมของเรามีความหอมแล้วก็ละมุนมากยิ่งขึ้น เราก็จะตีให้ขึ้นฟูตั้งยอดประมาณกลางๆนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมก็ข้นฟูแล้วนะครับเอาประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับให้เขาตั้งยอดนิดนึงเราจะได้บีบง่ายนะครับให้เป็นลวดลาย วันนี้เชฟใช้เป็นหัวบีบเบอร์ เก้า เอฟ ที นักเรียนก็สามารถเลือก ที่เรามีได้เลยนะครับผมใช้เบอร์ไหนก็ได้อันนี้ก็คือพุดดิ้งที่เราแช่เย็นจนเซ็ตตัวดีแล้วนะครับเดี๋ยวเชฟจะตัดออกมาเดี๋ยวทำตัวอย่างแค่ถาดเดียวก็พอเนาะก็คือใช้มีดนะครับผมแซะขอบเขานิดนึงจะได้ตัดออกมาได้ง่ายนะครับ จากนั้นก็คว่ำออกมาได้เลย เราก็จะได้เป็นลักษณะพุดดิ้งเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเต้าหู้แบบนี้นะครับแล้วก็หั่นขนาดตามชอบเลยยังไงเดี๋ยวเชฟหั่นประมาณ สี่คูณสี่แล้วกัน หรือใครอยากทำใส่เป็นลักษณะเหมือนใส่ถ้วยก็ได้นะ แต่ว่านี้เดี๋ยวเชฟจะเสิร์ฟเป็นหลายๆองค์ประกอบก็เลยทำเป็นทรงลูกเต๋านะครับ เพราะมันดูน่ารักดี อ่ะเดี๋ยวไปข้างๆก่อน จากนั้นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้ขนมของเรามีความอร่อยมากยิ่งขึ้น ก็คือฮันนี่เจลลี่ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำเองนะ ตัวนี้เราสามารถที่จะตัดถุงแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับฮันนี่เจลลี่ท็อปปิ้งตัวนี้เนี่ยสามารถทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะครับ หรือว่าใส่ไปในขนมก็ได้ เชฟก็จะตัดออกมานะครับ แล้วก็ใส่กล่องเอาไว้แบบนี้ ข้างในเขาจะเป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้นะครับ เปิดออกมาคือกลิ่นหอมน้ำผึ้งมาก ตัวฮันนี่เจลลี่ท็อปปิ้งเนี่ยเขามีทั้งหมด สาม รสชาติด้วยกันนะครับผมก็คือรสน้ำผึ้งมะนาว รสน้ำผึ้งแล้วก็รสองุ่นเคียวโฮ ตัวนี้เขาเป็นวุ้นคาราจีแนนะครับผมเขาสามารถที่จะวางไว้ที่อุณหภูมิห้องได้โดยที่เขาไม่ละลายนะ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดถุงแล้วเชฟแนะนำว่าให้เก็บเข้าตู้เย็นนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟใส่กล่องกัน วันนี้เชฟใช้เป็นกล่องขนาด สิบคูณสิบ นะครับผม นักเรียนก็สามารถใช้เป็นเบอร์อื่นได้ตามสะดวกเลย เชฟก็จะตัดตัวพุดดิ้งลงไปก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้แล้วแต่เราชอบนะครับว่าเราจะใส่กี่ชิ้น ใส่เยอะหรือใส่น้อย จากนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มความกรุบกรอบให้กับขนมโดยการใส่เป็นพวกอะไรที่มันกรอบๆนะครับ วันนี้เชฟเลือกใช้เป็นคอนเฟลกนะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถใช้อย่างอื่นได้ตามชอบนะครับ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ แต่เชฟว่ามันก็พุดดิ้งมันก็นิ่มๆเด้งๆอะครับ เจลลี่มันก็หนึบๆ เกิดไปได้อะไรกรอบๆเพิ่มเนี่ยมันก็น่าจะช่วยเพิ่มรสชาติได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาก็ส่วนของวิปครีมครับ เราก็จะบีบลงไปเลยแบบนี้ อันนี้ก็ตามชอบนะครับ ที่เหลือตรงนี้ก็คือเราจะใส่เป็นตัว Honey Jelly Topping นะครับ ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมของน้ำผึ้งแล้วก็ช่วยเพิ่มรสชาติให้อย่างดีเลย ใส่ลงไป ใครจะทำใส่ชามก็ได้นะครับผม อันนี้เชฟทำเป็นลักษณะเหมือนแบบวางขายเนาะ ก็เลยทำเป็นกล่องแบบกล่อง พี อี วางตกแต่งด้วยใบไม้ประดับตามชอบครับ อันนี้ก็โลโก้ครับผม หรือว่าไม่ติดก็ได้นะ เพราะว่ากล่องแบบนี้เขาก็จะมีฝานะครับ ก็จะปิดฝาลงไปแบบนี้ได้ เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเมนู Honey Jelly Pudding ครับ เราสามารถทานแบบนี้ได้เลย หรือว่าเราจะเพิ่มเป็นลักษณะเหมือนเป็นนมผสมกับน้ำผึ้งก็ได้ ซึ่งตรงนี้อัตราส่วนตามชอบได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะทานกับเครื่องดื่มก็ได้ เดี๋ยววันนี้เชฟมีอีกเมนูนึงแถมให้นะครับผมก็คือเป็น Honey Ice Spanner ครับผม เดี๋ยวเราไปทำเครื่องดื่มเพื่อมากินคู่กับขนมตัวนี้กัน แล้วก็สกัดช็อตกาแฟออกมานะครับผม สามสิบมิลลิลิตร รอไปก่อน เราจะทำเป็นลักษณะเหมือนอเมริกาโน่ก่อนนะครับผมก็คือเอาน้ำเปล่าออกมา แล้วก็ผสมกับน้ำผึ้ง ดอกลำไยเกรดพรีเมียมตาบีเลิฟนะครับ ตัวนี้ก็คือความหวานปรับได้ตามชอบนะ สามารถทำได้ทั้งเครื่องดื่มหรือว่าขนมก็ได้นะครับผมสำหรับน้ำผึ้งตัวนี้ อ่ะคนผสมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะผสมกับตัว กาแฟที่เราสกัดออกมา ใครอยากเปลี่ยนเป็นลักษณะเหมือนเป็นน้ำชาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เชื่อว่าก็น่าจะเข้ากันดี ตอนนี้คือกลิ่นกาแฟกับกลิ่นน้ำผึ้งคือเข้ากันดีมากนะครับหอมมากอ่ะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำส่วนที่เป็นตัวครีม น้ำผึ้งกัน แก้วครับผมตามด้วยวิปครีมจากนั้นก็ใส่น้ำผึ้งลงไปความหวานเหมือนเดิมนะครับปรับได้ตามใจชอบ เชฟก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปนะครับครีมตัวนี้ก็จะมีความหอมแล้วก็ละมุนมากเป็นพิเศษเลย เชฟใช้จนจะหมดแล้วเนี่ย คนนี้ก็คืออันโปรดเลยนะใครสนใจอยากลองใช้ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่หยกอินเตอร์เทรดนะครับผมแบบช่องทางออนไลน์ก็มีเหมือนกันใส่ก้านปั่นฟองนมตีให้ขึ้นฟูแบบนี้นะครับใช้เวลาไม่นานครับผมวิปครีมแช่เย็นจัดๆนะพอส่วนผสมลักษณะเริ่มข้นขึ้นแล้วเนี่ยเราตีให้เขาแข็งไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเติมนมลงไปอีกนิดนึงเพื่อให้เขาเหมือนกับว่าเหลวมากขึ้นเราจะได้ดื่มง่ายมากขึ้น พอส่วนผสมเริ่มขึ้นฟูดีนะครับเราก็จะเติมนมสดลงไป ไม่งั้นเดี๋ยวครีมเขาจะข้นเกินไปนะครับเวลาดื่มมันจะดื่มยากเนาะมันจะเป็นคล้ายๆแบบอารมณ์ประมาณชีสโฟมอะครับ โอเคได้แล้วประมาณนี้ จากนั้นก็เตรียมแก้วนะครับขนาดประมาณสิบหกออนซ์ถึงยี่สิบออนซ์นะครับแล้วแต่เราชอบได้เลยถ้าเกิดชอบแบบเข้มข้นก็ใส่น้ำแข็งน้อยหน่อยนะครับผมเป็นแก้วสิบหกออนซ์ก็พอ ฮันนี่เจลลี่ครับผม แน่นอนว่ามีความหอมเป็นพิเศษแน่นอนจากนั้นตามด้วยน้ำแข็งครับ แล้วก็ตามด้วย อเมริกาโน่น้ำผึ้งที่เราเตรียมไว้ เหลือที่ด้านบนนิดนึงเอาไว้ใส่ ตัวฮันนี่โฟมของเรา อืมฟูดีมากเลย ตกแต่งด้านบนตามชอบนะครับเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเมนู Honey Ice Spanner ท่านไหนอยากลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Beloved นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ที่หยก อินเตอร์เทรด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ